เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2556 ที่ผ่านมา เครือข่ายอาสารับใช้จังหวัดเชียงราย iServe เชียงราย ร่วมกับเครือข่ายอาสารับใช้ iServe Thailand และ Crossover Music ได้จัดงาน iServe Live in เชียงราย ณ ศูนย์ Campus Crusade for Christ จังหวัดเชียงราย และที่ห้องประชุมพญามังราย โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ในหัวข้อ รวมพลคนรุ่นใหม่มีหัวใจรับใช้พระเจ้า เพื่อท้าทายอนุชนในจังหวัดเชียงรายให้รับใช้พระเจ้า และประกาศพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นไปตามสโลแกนที่ว่าเราจะเป็น1คนใน 100,000 คน เพื่อนำคนไทย 1 ล้านคนมารู้จักกับพระเจ้าในปี 2015
สิ่งที่เราคาดหวังอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะเห็นคนหนุ่มสาวเหล่านี้นะครับในการที่จะมีความ เต็มใจภูมิใจในการที่จะรับใช้พระเจ้าโดยเฉพาะในคริสตจักรท้องถิ่นในที่ที่เขาอยู่เขาสามารถเกิดผลได้และเขาสามารถทำงานอย่างสนุกสนานและก็ล่าเริงได้โดยมีเครือข่ายกับเพื่อนๆทั่วประเทศทำงานด้วยกันนี่นะครับเป็นเครือข่ายเพราะฉะนั้นเราอยากจะเห็นคนหนุ่มสาวเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพของเขา ในแง่ต่างๆในการที่เขาจะรับใช้พระเจ้าเราเชื่อว่าคนหนุ่มสาวเหล่านี้นะครับมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่และเราอยากจะเห็นเขาใช้ศักยภาพนั้นสำหรับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า
ในงานครั้งนี้ มูลนิธิภารกิจพระพรไทยหรือ CBN Siam ได้มาเปิดตัวรายการใหม่ที่ชื่อว่า Forwardhope ส่งต่อความหวัง ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการประกาศในยุคโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน โดยกลุ่มอนุชนสามารถส่งคลิปคำพยานที่ให้ความหวังกับเพื่อนๆ ผ่านทาง YouTube Facebook หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆ ซึ่งในอนาคต Forwardhope และ iServe จะร่วมภารกิจการประกาศนี้ด้วยกัน
คิดว่าเป็นสื่อที่สามารถ ไปใช้ในชีวิตได้จริงๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วหนูก็มีเพื่อนที่ไม่ใช่คริสเตียนหนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้เขารู้จักกับพระเจ้าใช่ไหมคะ แล้ว หนูก็คิดว่านี่แหละค่ะเป็นสื่อที่จะช่วยตัวหนูเองที่จะเป็น ตัวช่วยให้เพื่อนได้มารู้จักกับพระเจ้าค่ะ
ก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะ สามารถรู้ว่าแต่ละคนก็ได้พระพรมาอย่างไงแล้วก็รู้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ รู้ได้หลายทางนะคะ
ค่ะ แล้วก็คิดว่าสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือการประกาศไหมคะกับเพื่อนๆหรือว่า
ได้ค่ะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงนะ มันสื่อออกมาได้ใช่ไหมคะไม่ว่าเขาอยู่ไกลอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ส่งต่อไปแชร์ให้เขาได้อย่างที่พี่บอกก็แชร์ไปให้เขาเห็นได้ค่ะก็ดี
ถ้าเพื่อนทางบ้านที่ดู YouTube ของเราที่เอาไปลงนะคะ ก็จะรู้ว่ายังมีคนยังมีปัญหาอีกมากมายนะคะ แต่เราก็ยังมีทางออกที่ดีอะค่ะ
พวกเราขอส่งต่อความหวังค่ะ เย้